เวลาคนมาทำบุญกับอาตมาภาพเนี่ย บางคนก็ให้พรสั้น บางคนก็ให้พรยาว ถ้าให้พรยาวๆ หน่อยก็เพราะว่าเราอยากจะน้อมจิตของโยมที่มาทำบุญเนี่ย ให้อธิษฐานจิตเป็น เพราะเวลาบางคนมาวัดเนี่ย อย่างเช่นบางคนที่ทำภารกิจ เช่นเข้าพรรษา ออกพรรษาเนี่ย ทำบุญเก้าวัด พอบางคนที่เข้ามาแล้วก็จะรีบทำให้จบๆ ไป ก็หมายความว่าทำให้ครบเก้าวัดซะ แต่เวลามาทำบุญเนี่ย การอธิษฐานจิตเนี่ย การยกจิตเนี่ย ยังทำไม่เป็น เราก็เสียดาย เพราะว่าการที่โยมนำสังฆทานมาถวาย เสร็จแล้วก็เพียงแค่พระให้ยถากับสัพพีเนี่ย โยมก็กรวดน้ำตามประเพณี แต่ว่าการน้อมจิตของโยมเองเนี่ยก็ไม่เกิด อาตมาภาพก็จะขึ้นเป็นภาษาล้านนาบ้าง เป็นภาษาไทยบ้าง ว่าเอวังโหนตุ ดีและอาจจะในวันนี้ก็จะกล่าวชื่อของคน ก็แบ่งบุญให้โยม ให้โยมก็น้อมจิตของโยมฟังตาม แต่บางคนที่เป็นญาติธรรมของเราเองที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คนที่บางคนจิตเขามาเต็มแล้วเนี่ย แล้วเวลามารับพรเนี่ย ก็เพียงแค่เล็กน้อยๆ ก็พอ จิตมันเต็ม น้อมนำจิตยกบุญเป็นนี่ อันนี้ก็สมบูรณ์แบบ ทำไมอาตมาภาพต้องน้อมนำจิตโยมที่มาข้างหน้า ก็เพราะว่าบุญเนี่ยมันจะส่งผลให้กับคนที่ละสังขารไปแล้ว ด้วยอานิสงส์สามประการเนาะ ประการที่หนึ่งก็คือว่าของทานบริสุทธิ์ ประการที่สองคนให้จิตใจบริสุทธิ์ ประการที่สามคนรับบริสุทธิ์ ดังนั้นการอธิษฐานจิตให้โยมน้อมนำถวายกับพระพุทธเจ้า ภาษาล้านนาเนี่ยอาตมาภาพจะบอกว่า ถ้าเป็นภาษาล้านนาเวลาให้พรกำเมือง อาตมาภาพก็จะบอกว่า เอวังโหนตุ ดีและอัจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดี สลีสุภจยมังคละคาถาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าปี๋เดือนวันและยามตังหลาย ก็หมายความว่าวันนี้เป็นวันดี ดีกว่าวันทุกวันเลย บัดนี้หมายมีมูลศรัทธาอุปาสกะอุปาสิกา ตนตั๋วของคนนั้นคนนี้ ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า บัดนี้ตนตั๋วแห่งเราผู้เป็นลูกศิษย์ก็มีเมตต๋าไหว้หน้าปฏิฆะหารับเอาแล้วจุอย่างจุประก๋าน ก็หมายความว่าบุญที่โยมทำเนี่ยถวายกับพุทธเจ้านะ ส่วนเราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพุทธเจ้า ก็มีเมตตารับในเจตนาที่โยมได้กระทำบุญในวันนี้ในทุกสิ่งทุกประการ อาตมาภาพจะเอ่ยคำนี้ตลอดเวลา เวลาโยมมาทำบุญ บางคนเนี่ย อย่างเช่นออกพรรษามาเนี่ย อาตมาภาพเดินออกมาจากกุฏิเนี่ย พระอาจารย์นิมนต์รับสังฆทานหน่อยอย่างนี้นะ เดี๋ยวโยมจะอีก7วัดอย่างนี้นะรีบมาก็เอาของมาวางแล้วก็เราจะพยายามน้อมจิตของโยมให้เกิดศรัทธาภาษาธาเพราะว่าเสียดายโยมเสียดายบุญ เสียดายจังหวะชีวิตแล้วก็เสียดายจังหวะจิตที่จะอธิษฐานธรรมนะ ดังนั้นมีคนถามว่าเวลาเราจะยกบุญให้ได้บุญเนี่ยต้องยกบุญก่อนที่เราจะไปทำบุญหรือต้องยกบุญในขณะที่เราทำบุญ เช่นบางคนเนี่ยทำบุญตักบาตรตอนเช้าเนี่ย เหมือนโยมมุนีเนี่ยทำบุญตักบาตรทุกเช้าเนี่ย พระจะมาเนี่ยหรือบางคนเห็นพระมาละตั้งจิตรอไว้ก่อนละ ตั้งจิตรอไว้ก่อนละ หรือเราจะตั้งจิตในขณะที่ท่านให้พรหรือเราจะตั้งจิตขณะที่ก่อนจะทำบุญโยมว่าเราต้องตั้งจิตขนาดไหนขนาดก่อนที่ จะทำบุญหรือไม่ต้องพระก็ได้ไปทำบุญให้กับอะไรให้กับบ้านพักคนชราไปทำบุญให้กับ เด็กด้อยโอกาสอย่างเงี้ยโยมจะต้องตั้งจิตก่อนทำบุญหรือต้องตั้งจิตขนาดที่ทำบุญ ถ้าเราไปทำบุญในกรณีที่ไม่ได้มีการให้พรตอบกลับโดยอานิสงส์ของการให้นั้นเราก็ต้องตั้งจิตก่อนการทำบุญต้องตั้งจิตเลย ยกตัวอย่างเช่นขนาดโยมจะทานข้าวเนี่ยโยมต้องตั้งจิตก่อนทานเลยเห็นไหม ตั้งจิตว่าถวายอาหารนี้กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขออาหารนี้เป็นอาหารทิพย์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าถ้าต้องการจะรับประทานด้วยก็ขอเชิญ ในกรณีที่ไม่มีการอธิษฐานจิตคืนกลับมา แต่หากเวลาเราไปทำบุญกับพ่อกับแม่กับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ให้เรานับถือเราก็ยังสามารถอธิษฐานจิตในขณะที่เราทำบุญก็ได้ ดังนั้นบุญกิริยาวัตถุทั้งหลายเนี่ยที่โยมกำลังทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขที่โยมกำลังจะทำนี้โยมกำลังทำในลักษณะจิตใด ดังนั้นทั้งก่อนทั้งขณะทำและหลังทำพอหลังทำโยมต้องตั้งจิตว่ายังไงทุกบุญที่ลูกได้สร้างขอยกบุญนี้ให้กับกรรมหลักของข้าพเจ้า ถ้าใครอธิษฐานจิตละเอียดหน่อยก็บอกว่าทุกบุญที่พระเจ้าได้สร้างยกให้กับ ถ้าเป็นคู่กรรมสมมติทุกบุญที่พระเจ้าได้สร้างขอยกให้กับคู่กรรมที่ติดตามปิดกั้นขัดขวางฉุดลั้งบีบคั้นชีวิตของข้าพเจ้าณขนาดนี้ บุญนี้ยกให้ท่านทั้งหมดโดยไม่ขอติดกรรมโดยไม่ขอเอาคืนอันนี้คือการอธิษฐานจิตถึงกรรมหลักของเราเลย